ได้ ไอ้ที่มันมีทุกวันแหละพี่
วันพุธกับวันอาทิตย์ครับ
อ๋อ
พุธกับอาทิตย์ครับ
แล้วส่วนมากใครอ่ะพี่คนที่ไหน จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเลิกเรียนแล้วเหรอลูก อ๋อโรงเรียนอะไรคะเนี่ย
โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัยค่ะ
อ๋อโรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย อ๋อนี่นี่เรียน ปอะไรคะลูก
ป หกค่ะ
เดี๋ยวหนูปหกเขาด้วยเหรอลูก หนูปอะไร
ป หกค่ะ
อ๋อเก่งมาก อ๋อก็คนเยอะนะพี่นะ
นิสัย
ครับผมเออ อ๋อ อ๋อพี่บดีกิโลเท่าไหร่
ลูกสี่สิบบาทครับ
ฮะลูกละสี่สิบบาท
โลละโลละ
อ๋อโลละสี่สิบบาท
ไปยังครับนึกว่ามาปิดปิดด่านไฟแดงอีกเรื่อง
อะไรนะ
นึกว่ามาปิดด่านอีกเรื่อง
อ๋อนึกว่ามาปิดด่าน
ครับ
อ๋อ อ๋อ ตัวเลขไปใส่ ไปใส่ ซื้อน้ำตรงไหน เอ้ยโตโน่เรามีนมนี่หว่า เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว แจกเด็กๆเองเราเอานมมาดีกว่า เฮ้ยนาฬิกาอะไรอ่ะเดี๋ยวดิ เฮ้ย อันนี้มันไอ้นี่นี่ว่า Triple X ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม โอ้เครียดเลยลุงแม่งเล่นอะไรของฉันเนี่ย แล้วนั่นก็ต้องเดินผ่านตรงนี้ที่ไปบ้านพักอ่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่กล้าไม่กล้าหรอกป้าทำลาย คืออะไรเนี่ย อ๋อ เหรอขอบคุณมากใช่ ครึ่ง ครึ่งครึ่งบึงครึ่งบึงการอุดร หลอเลย จ๋าเชิญได้เลย อันนี้คือสนามฟุตบอลเราใช่ไหมพี่ใช่ครับอ๋อ ขายหมดปะ ขายหมดไหมวันวันหนึ่ง หมดเนาะพี่สวัสดี สวัสดีค่ะคุณป้า ขายหมดเนาะ อันนี้เปิดทุกวันนะ วันพุธกับวัน อ๋อ ใครเก็บค่าแผง เทศบาลเท่าไหร่ ล็อกหนึ่งเท่ากี่บาทนี้
เม็ดละยี่สิบบาท
อันนี้กี่อันนี้กี่บาทนี่สองเมตรสี่สิบ
ที่โต๊ะหมวดย้ายนี่ก็โต๊ะละยี่สิบบาท
เอา แล้วของยายอ่ะ ของยายเสียสิบบาท
อืม
ค่าที่บอ
อันนี้ก็ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบอันนี้สิบบาท
แล้วยายขายอย่างนี่ นี่คืออย่างนี่
ไม่
ทำอะไรกันนี่
ไปลูกไปมก
อ๋อ
เป็นเม็ดเพิ่นเอายี่สิบบาท สิบบาท
ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องออกมาตรงนี้ เดินมาเยี่ยมเด้อยาย นี่หายากมากเลยสตอน มีกบด้วยเหรอเนี่ย แล้วพวกเธอจะไปไหนกัน
ไม่เคยเห็นตำรวจ บอกว่าเดินตามคนหล่อ
ไม่เคยเห็นตำรวจเหรอลูก มีแต่วิ่งหนีตำรวจ นี่เดินตามตำรวจ
อยากอยากกำแหงยัง
เดินตามตำรวจเดินตามคนหล่อ
ตอนนี้ตำรวจได้โดนนักเรียนอนุบาลล้อมไม่หมดแล้ว ขายดีไหมยาย เป็นไรนี่ทำไมนั่งรถเข็นน่ะ
ยายขาหาง
ขา ฮะ
รถค่าลงกับค่าตัด ต่อเติมกระโปงนี่แหละจ้ะ
อ๋อ แล้วไปรักษาโรงพยาบาลไหนนี่
โรงพยาบาลเฮานี่ละบึงกาฬ
อ๋อ โรงพยาบาลเมืองการตรงนู้นนะนะ ดีบอ
ใครเนี่ยก็จังไดมานั่งใจทำนี่นะจ้ะ
ไม่ใช่โรงพยาบาลเขารักษาดีบอ
ดีดีจ้ะ
ดีเนาะ
น้องว่าดี
เออ
เพิ่นนั่น
กี่ปีแล้วนี่
แค่พวก
กี่ปีแล้วนี่
มัน บ่แม่นหกปีนี่ละบ่อันเพิ่นได้ท่ายอันนี้สามปีเพิ่นให้ท่ายเที่ยนึงนี่
อ๋อ โอ้ย
ก็ไปนำอันนี้ละ
ได้ยายเดี๋ยวเดินมาช่วยซื้อแน่
จ้ะ
มีสแกนบอ
บ่มีจ้ะ
หาเลย หาเลย เดี๋ยวมาสแกน ไม่มีตังค์เหมือนกัน แต่ไม่มีสแกน
ง่าย
ไล่จนตัวอยู่นะ
บอกคนละอันหมดจ้ะ
อะไรตัวใช่ไหม อันนี้เห็ดอย่างนี่
เห็ดนางฟ้าค่ะ
คนขายเป็นนางฟ้าก็เลยขายเห็ดนี้ได้
ขอบคุณค่ะ กินละสิบบาทค่ะพ่อ
อ๋อ ขีดละสิบบาทโลละ
โลละร้อย
อ๋อ โลละร้อย เออ อันนี้คือสดๆเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ จ๊ะเอ๋
อยากไปน้ำบอก
สวัสดีค่ะ อาจจะคนไปไหนคะเนี่ย โอ้เด็กเยอะเลยเลิกเรียนพอดี นี่คือขนมที่กินมาตั้งแต่เด็กโรตีสตูลจริงอ่ะอยู่อำเภออะไรสตูลเนี่ย แล้วโรตีสตูลคืออะไร จะเอาสูตรจากใครผมอยู่สตูลมานะพูดมาได้เลยนะ นี่หลอกลวงผู้บริโภคเนี่ยโรตีสตูล อำเภออะไร ญาติอยู่อำเภออะไร ละงูเปล่า โอเค ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรพี่ขอบคุณ อะไรนะโถน้ำไหมทำไมอ่ะโถเกรงใจ โถ ขอบคุณมาก เหรอขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะโถเกรงใจขายแก้วเท่าไหร่เนี่ย มา ขายแก้วเท่าไหร่ อ๋อให้ฟรีขอบคุณนะคะ ได้ ไม่รถ นี่จะไปตรวจบ้านพักตำรวจอยู่นะเนี่ย ขอบคุณนะคะ คือผมเป็นตำรวจผมไม่ใช่นายกนะผมจะไป ขายดีบอ อ๋อ
ดีค่ะ
โอ
รูปร้อแต่ค่ะ
ฮะ
รูปรอ
ฮะ
คือรูปรอเหรอจ้า
อ๋อคือรูปอ๋อผมรูปรออ๋อ ขอบคุณมาก
จำเพิ่นได้ว่า
จำได้จ้า
ขายดีไหมคุณลุงสวัสดี ขอขายได้เนาะ สวัสดีค่ะลูกไปไหนกันเนี่ย
มาเดินตลาด
มาเดินตลาดหรือมาถ่ายรูปกับลุงไหม มีโทรศัพท์เอาไหม เอาเร็วๆนะนับหนึ่งสองสามเลยนะแล้วกล้องหนูอยู่ไหนอ่ะ อันนี้อ่ะ เมมเดมอีกเอาสิเอากล้องเพื่อนมาดิ เพื่อนไม่มีโทรศัพท์อีก
อาจารย์จะมาทายกับยายพี่เด้อให้ทายน้ำแดง
ได้เลยคุณยายเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวไปดูบ้านพักตำรวจก่อนเนอะ ดูบ้านพักตำรวจก่อนเนอะ เอ้ยโตโน่
ครับ
นี่คือบ้านพัก มองตรงไหนแม่งขึ้นไปข้างบนโอ้โหรู บานเบิกกระแปะตกเบ็ด เต็มไปหมด ไม้ยังบักโตโน่เนี่ย อ๋อนี่ก็ไปถึงไหนแล้วพี่เนี่ย แล้วคนมาจากไหนอ่ะพี่
ไม่แต่ผู้รักผู้ใหญ่ทั้งหมดตัวนี้น่ะเพราะมันเด็กน้อยตัวนี้น่ะ เขาเรียกว่าไอซ์แลมสโลมาแกนโย
ครับ
เอ็นเตเย
อ๋อ เหรอ พ่อคนไหนบอกมาเดี๋ยวนี้ เจ้ามีพ่อคนไหน เจ้ามีพ่อคนไหน ถ้าเรียกถ้าเรียกลุงว่าพ่อนี่รับเลี้ยงเลยเนี่ยอะ เอาเลย กำลังมองกำลังมองอยู่ กำลังมองอยู่ แสดงว่าโรงเรียนอนุบาลนี่คนเยอะนะอ๋อแหนมหมูแหนมเนื้อนะ โอเค ขายดีบอเนี่ยเหรอ มาอย่างโตโน่มาอย่าง
มาแล้วครับกำลังมาครับ
แล้วสแกนได้ไหม อ๋อมีสแกนด้วย อันนี้กินหมูหรือกินเนื้อ ที่ที่สารวัตรกินหมูกินเนื้อ
ทานหมูครับ
เออ กินไหม กินเหรอ อันนี้หมู อันไหนหมู เอาหมูสิบอัน เอาเนื้อสิบอันน่ะเดี๋ยวให้พี่เขา
ครับอีกร้อยเมตรครับถึงแล้วครับ
อีกร้อยเมตรฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมมา เอาให้พี่สาววัดบุญจันทร์เขา อุตส่าห์เดินมานะเนี่ย
ครับครับครับ
อ๋อ เห็นไหม ร่ำรวยเลยงานเนี้ย โอ้ยังรอเลยลูกน้องกู โอ้โห เบิร์ดยังรอเลยอ่ะ มันสุดยอด เอาโทรศัพท์พี่มา
สาวๆไม่อยากถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปกับเบิร์ดอะนะ เบิร์ดก็ถ่ายเลย
ถ่ายกันแล้ว
เออ ขายดีไหม
นะ
เหรอ
ออกออกขึ้นถนนคนเดินก็ตลาดสดค่ะ
สองร้อยนะ
แฟนดาราแต่ย่าเป็นสาวคนเด้อ
ชื่อนี้ถูกไหมบานเย็น
ธรรมปนา
ทำปะนานาเนี่ยนะ
ธรรมปนา
โอเค โอเคจากคุณป้าไปแล้วนะ
แล้วก็ดังขึ้น
ดังยัง ขึ้นยัง ถ้ายังก็ถ่ายรูปไป
เห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วนะ โอเค
ครับขอบคุณนะมากครับ
ได้พี่เก็บไม่ทันแบ่งกันนะ